มึงเห็นไหมเนี่ย ป่าทั้งนั้น มองไปทางไหนก็ป่า แม่งโคตรทึบเลยเฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ my god
นั่งไง มันง้างแล้ว
แข็งไปหน่อย
แม่งโคตรเซ็งเลย เฮ้ย
สุดยอดมากเลยอ่ะ เยี่ยมมากๆเลย
น้องดูสักก่อน เปิดซะแม่งนะ แต่แม่ง นินเขาเรียกว่านินเอธิโอเปีย นินอดยากนะตะเพียนอดยากนะสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับ วันนี้จะมาล่านวลจันทร์ นะครับ ก็หนึ่งในตระกูลของปลายี่สกปลาขนาดใหญ่ มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านี่ตัวแรกผมก็เนี่ย มินิมินิแล้วเนาะโอเคครับ
โอ้โห เมื่อสมัยวัยรุ่นเราก็นักเลงตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไรเนี่ย
โดนอะไรปะ
เมาตกรถเมล์แผลแต่ ไหล่ฉีกเย็บ5 เข็มร้องยังหมา
ไอ้สัตว์
คำเตือน คลิปวิดีโอช่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเยาวชน เต็มไปด้วยคำหยาบคายทะลึ่งลามกเสียดสีการเมืองในบางโอกาส มิได้แสวงหาผลประโยชน์ใด ๆ จากการทำคลิป แสวงหาแต่ความจังไรล้วนๆในบางโอกาส ถ้าชอบก็ดู ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู รู้เรื่อง
เข้าใจยัง
หน้าบ้าน โดนไหม โดนเก็บ แล้วแล้วแล้ว คือก็ ประมาณว่าผมได้ปลาใหญ่มาเยอะเลยครับ มันก็เลยแบบมันเป็นเรื่องธรรมดาที่คนไม่อยากได้นะก็ไม่ตัดอิจฉา
เหรอ
แก้ตัว มาแล้วนะครับ
คือมาปลด
อันนี้ก็เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ แบบชิวๆเบเบเด็กๆนะครับ เหยื่อมหาเทพก็แบบนี้แหละครับน้อง โอ้ยไหลเฮีย
นะครับ แล้วก็จัดซะหนึ่งดอก
ออก ใช่ มานิ่งๆอ่ะ มึงเห็นเขาไหมเขาล้อออกวิ่งสวนนะ
นิน
นี่เหรอ
นิน
ว้าเหยื่อเราไม่ธรรมดานะเนี่ย นิน เนี่ยโจ้ดูสองเหยื่อสองตัวแล้วเหยื่อกูยังไม่สุด
แห้งแก้วนะครับผม
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความพิการแต่บ่อเนี้ย มันเป็นดูนะครับดูที่ปากมันนะ เป็นทุกตัวเลย ตัวก็จะสั้นแล้วปากก็จะเหมือนปากนกแก้ว โอเคครับ โอเคนะ คือแบบว่าฝีมือเนาะเหยื่อปลานิลก็แบบนี้แหละโถไอ้สัตว์คุยตัวแรกแม่งปลาตะเพียน
โธ่
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัดไหมเนี่ย เออ ปลานกแก้วไหม ไม่เป็นเหมือนกันหมดนะ
อันนี้ปากธรรมดา
เออ
ครับ
สุดยอด ตึงแล้วก็ โดนเฮ้ยใช่ไหม ใช่ใช่ไหม เอาละ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ
ผมเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่เข็มรุ่นที่ 99 ผมเคยเห็นไสยศาสตร์มาด้วยสายตาผมเอง หลวงปู่เข็มเคยนั่งขัดสมาธิไล่เวทมนต์คาถาพุทธังรัตนานังมรัตธรรมรัตนานังสังฆังรัตนานังกองไฟยาวประมาณ 10 เมตรกองไฟยาวประมาณ 10 เมตรหลวงปู่เข็มก้าวไปในกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกองไฟยาวประมาณ 10 เมตรกองไฟยาวประมาณ 10 เมตรหลวงปู่เข็มก้าวไปในกองไฟ
ครับพี่ดาวสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรง ถูกหวยเลยเบอร์
แข็งแต่ไม่แรง ตัวนะ
ครับ โอ้โห โอเคตัวแรกอะเนาะ ขึ้นมา โอ้ยขึ้นมาเลยเพิ่งจะตัวแรกนี่แหละ
แข็งแรง
ก็เรียกว่าต้อนรับปีใหม่กันนะครับอันนี้คือปลา
เอาละ
นวลจันทร์
ยังดียังได้นะ
เพิ่งได้ครับพี่ดำ
นะ
เป็นปลานวลจันทร์นะครับก็นวลจันทร์นี่มันมีนวลจันทร์ทะเลกับนวลจันทร์น้ำจืดนะครับ โอเคครับมาดูตัวต่อไป เพิ่งจะได้นี่แหละครับโอ้โหนั่งกันแบบ ผมไม่ต้องคุยเลยสบายใจนั่งเป็นผู้บรรยาย
นั่งเลย
นั่งผู้บรรยาย เหรอ
เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง มึงกู มึงจะรู้สึกยังไง
เอาเถอะเรา ปลาเล็กน้อยกูโชว์หมด ไอ้พี่น่ะได้ดีทั้งสองตัวเวียนตัวคุย
ข้าละสงสารเองจริงๆ
สุดยอดมากเลยอ่ะ เยี่ยมมากๆเลย
แบบอยากโดนของใหญ่อะ เนาะอิจฉามัน ห <laughs> ลายวันแล้วนะ
พี่แดกไปได้ยังไงเนี่ย
อยากโดนของใหญ่
ผู้ประชาชนไปหาแดกกันเอาเอง เมื่อก่อนนี้เขามีอะไรเฉียวชวนชิม ปีแล้วก็ชิมชอบใช้ ปีหน้านี่ก็ชดใช้ชัวร์แน่นอน ไม่ใช่ได้ไงซื้อเรือดำน้ำอย่างเดียวถ้าถามจังเลยซื้อทำไมเรือดำน้ำผมซื้อเรือหางยาวมาแล้วมันดำไม่ได้
ธรรมดาจังสีลา เฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ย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 
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ
ขนมถ้วยฟูขนมถ้วยฟูกินกับเอสเปรสโซ่ในวันที่แดดเรืองรองสีทองสีทองลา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 
วิปริตมากไป ไม่มีใครรู้จะไปวัดพอรถเมล์สายอะไร จะไปทางยางจะบอกเราไหมถ้าชอบกดไลค์นะก็โอเค
เราเป็นพวกอิจฉาตาร้อนกันประมาณ อันนี้เขาเรียกว่า เหยื่อไม่ทันแตกก็แดกเฉยนะครับ มาแล้วไอ้มุกเลนแบบ นี้200 กว่าล้านบาท มีผม20 กิโล อุ้ยใช่ไหม ใช่ป่ะ
เหยื่อยังไม่ถึงพื้นเลย
แห้งแก้วนะครับผม
ได้นะตัวดีนะ เอ้ยใช่ไหม ใช่
อ้าว อ้าวลวก
บอกแล้วใช่ไหม
ก็มันไม่สู้เลยไม่เห็นเหรอ
นะครับแล้วก็จัดซะหนึ่งดอก
กูกลับบ้านก่อนนะ
คุณก็ไม่ใช่คนดีซะทีเดียว
อันนี้ก็เป็นข้อบ่งบอกนะครับว่าพอช่วงเย็น การกินก็จะห่างตัวลงนะครับ ปลา ก็จะเริ่มเข้าฝั่งอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ก็คือปลาใหญ่เริ่มเข้าฝั่ง สำหรับกลางบ่อนี่มันเริ่มเงียบแล้วนะครับ โอเคครับ เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดี
นี่หน่อยก็เอานะ อย่าให้รู้นะ เก็บภาพนี้ไปแล้วชักว่าวที่บ้าน
ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบากใจมากอยู่แล้ว ยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนจะรู้ชะตาว่าไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเหมือนต้องถอยทางไปและควรตัดใจ ก่อนจะต้องนอนร้องไห้มากกว่าที่เคย เมื่อเกมรักยังไม่จบยังไม่อยากจะนับหยดน้ำตา ก่อนนอนฉันภาวนาให้เขามาด้วยใจไม่จริงจัง แม้รู้ฉันไม่ดีพอแต่จะขอบอกรักให้เธอฟัง แม้รู้ว่าเกินกำลังที่จะแบกหวัง แต่ใจก็สั่งให้รักไปเศษใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเพื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ รักสามฉันเศร้าคนเดียวได้แต่รอขอเธอช่วยเห็นใจ อยากไล่เขาไปไกลๆเธอคงมองใจฉันดีกว่านี้ แค่เพียงเห็นเธอเคียงกันทำให้ฉันน้ำตาแทบล้นปลี เธอหลงเขาแล้วคนดีแต่ว่าทางนี้ อย่าลืมว่ามีฉันอีกคนเสียใจเหลือๆถ้าคงยังทนเพื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ ฉันไปไหนไม่รอดกว่าจะรักใครสักคนไม่ง่ายเลย ฉันไม่กล้าหรือไม่กล้าทิ้งรักไปเลย พอรู้ว่าใจคงเจ็บมากกว่านี้ เศษใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ ถ้าเธอยังไม่แน่ใจ เก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขา แต่อย่าเพิ่งยอมให้เขา เอาไปหมดหัวใจ แม้ว่าเธอจะชอบเขา แต่อย่าเพิ่งยอมให้เขา เอาไปหมดหัวใจ